อ่า
โอเค
อ่าหนึ่งสองสามแป๊บหนึ่ง
น้องขอบคุณมากมาก
เจ๊ผา หนูก็อยากได้ค่ะ
หนูก็อยากได้ค่ะหนูก็อยากได้ค่ะ
หนูก็อยากได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณล่วงหน้านะคะเจ๊ผา
ขอบคุณนะคะ
เพื่อนเพื่อนหยิบหยิบหยิบอ่าทุกคนทุกคน
พี่ผาขอบคุณมากมากๆค่ะ
อ้าวผูกผูกนะ
ค่ะขอบคุณมาก
อ่ะกดแล้ว กระเป๋าค่ะอันนี้
เอามีแบรนด์
กระเป๋าใช่ไหม
อ้าวน้องเหมียวว่าแบรนด์ขอบคุณแบบใหม่พัชรีขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้เห็นว่าการบ้านไม่ค่อยจะทำ
อ้าว
โอ้ยขอบคุณมากน้องถ้าจะให้ดีอ่ะ เอาเป็นตัวมาเลยดีไหมเออ
หันแบนออกมาหันแบนออกมาออกมา
หันแบนออกมาข้างหน้าเออ
อ่าใช่ไหม
ด้านหลัง
ก็ถูกแล้วไง
เออ
แล้วขอบคุณแบบ
อ่าหนูก็มีเทียนจะมอบให้วันเกิดพอดีมันอยู่ในรถนะคะ
ไม่อยู่ในเอาเทียนมาก่อน
เพราะว่ามีเค้กแล้วแต่ว่าไม่มีเทียนก็เลยมอบเทียนให้เป็นของขวัญวันเกิดอันนี้นับก่อนอ่ะขอบคุณแบบใหม่พัชรีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยังไม่มีเทียน เอาค่ะ เอามา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กุ้มกุ้มนะก็เลยว่าผ้าผ้าพันคอนะ เพื่อให้เพื่อนพันเสร็จแล้วเพื่อนก็แฝตามสูตรนะคะ
เออ
เอาขี้ดูขี้ดูค่ะ
เอาพี่ดูใช่ไหม
เอาขี้อ่ะเอา
พี่ต้องห่อผ้าค่ะ
เอาผมเอาผมเอาใช่ไหมเออ
เอาขี้ดิพันพันให้เพื่อนหน่อยดิ
เอามาฟังค่ะ
ผูกต้องผูกอย่างนี้ค่ะ
ค่ะขี้ออกมานะคะ
นะคะ เอามาค่ะ
ขี้ออกมานะคะ
อันนี้คือการ
การสาธิตการผูกผ้าแบบภูไทย
บุก แบบยังไงมันจะให้มันตาย
จริง จริงจริงจริงๆก็ต้องผูกอย่างนี้ค่ะนี่ผูกอย่างนี้นะคะ
อ่ะ
เออปูไทย
อ๋อ
นี่ค่ะ
โอ้โห
ไม่พูดไทยแล้ว
ไทยแล้ว
อ๋อปูไทย
แล้วเราก็ดึงขึ้นค่ะ ดึงขึ้น ถ้าถ้าเครียดดึงขึ้น
แล้วก็ปล่อยใจนะ
เออ
แต่ถ้าไม่เครียดก็เอา
ถ้าไปเที่ยวก็ห้อย
เอาเอาอารมณ์สวย
ลงนี่นี่ นี่นี่ นี่
สวยงามนะพี่เหรอ
ยาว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 ชีวิตของเรายาวสาวยาวตึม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 หัวใจเต้นตึมตึมตึมหัวใจมันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไปเต้นกันไงน้องบ่เคยจะปล่อยผู้ใดเป็นหน้าเวทีก็บอกสั่งความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่
ไอ้จะต้องขอรสชาตินะก่อนนะข้าวของเนี่ย
หัวใจมาปวด เพื่อนหญิงพร้อมกับค่ะเพื่อนเชยพร้อมกับใครที่ใครจับจอง เขาก็บอกข้ามไป จนละก็จนยากแท้ใครบ่แลบ่ไกลไอ้ที่ซึกไม่เอิ้นให้ก็บ่หัน ตามว่าองค์แท้นอองค์บ่พอเฮ็ดพอก็บ่ทัน นอนฝันแล้วผู้เดียวเศร้าๆนอนเหงาแล้วผู้เดียวก็ก็ก็ต้องกินน้ำตา หน้าดำเหมือนเป็นกำจองมา คอยนั่งคอยคนทักไผสิทักเข้ามาบ่แพ้พี่นาที่กับไผพี่พี่ไผสนใจน้องเป็นเหล่าความรักยังจำแกถูกทนทำเก็บงำมาหลายปีพอคิดดูก็ต้องมายืนมันเลงมาลายมาทำเพลงให้ได้จังหวะดีในกระจายสายเอวก็ดีซ้ายขวาทีก็คือเรื่องดีแกตาโอ้โอ้โอ้
ยัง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 
ไม่ควรอะไรอะไร
เจ๊เจ๊เอาเรื่องไหนต่อเหรอ
เอ็นเอ็นไม่ควร
อะไรกัน
วันนี้ได้ตั้งแต่เราเอาของยาวสีขาวเก่าจังเฝ้าสีแลเฝ้ารังผู้คอยนั่งเอาพอดีเอาใจ
ล้างนมล้างนม